เพราะฉะนั้นนะครับ Virtual Fingerboard นะครับ น้องๆสังเกตให้ดี มันจะมีจุดบอกอยู่ที่ 3 5 7 9 ทีนี้คำถามแรกที่พี่อยากให้ทุกคนวันนี้นะครับ ตอบให้ได้เลย ถามว่าอ่ะพี่ปุ้ย mark ก่อน สาย 6 ช่อง 5ปั๊บไม่ต้องนับ ถ้าใครยังนับ 1 2 3 4 5 อันนี้คือไม่ผ่าน ถูกไหม เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าอันนี้คือช่อง 3 5 7 9 ถูกไหม ถ้าพี่บอกว่าสาย 2 ช่อง 1 ปั๊บเลย ให้เป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้น mindset แรกเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปรู้ว่ามันเป็นโน้ตอะไร อันดับแรกสร้าง visual ขึ้นมาก่อน เห็นไหม สมัยก่อนพี่ปุ้ยบอกว่าอ่ะน้องๆ เล่นคอร์ด C power chord กดสาย 5 ช่อง 3 บางคนสาย 5 ช่อง 3 อยู่ตรงไหนวะ แต่ถ้าเราจำไอ้จุดตรงนี้ได้เนี่ย ไอ้จุดดำๆตรงเนี้ย เห็นไหม ที่มันจะอยู่ตำแหน่ง 3 5 7 9 เนี่ย ถ้าใครที่ดูกีตาร์โปร่งด้านบนเนี่ย มันจะมีจุดบอกอยู่ข้างบนด้วยนะ เพราะฉะนั้นประเด็นแรกที่น้องๆจะต้องศึกษาคืออะไรครับ คือให้เรารู้ให้ได้ว่าไอ้โน้ตที่มันอยู่ช่อง 3 5 7 9 นี่มันคืออะไร อันนี้เขาเรียกว่า visualization เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาให้ mindset ในการเล่นกีตาร์โดยที่ไม่ต้องจับกีตาร์ เพราะฉะนั้นน้องๆจะต้องรู้ให้ได้อ่ะสาย 2 ช่อง 5ปั๊บ เห็นไหม ไม่ต้องคิดเพราะว่านี่เรารู้อยู่แล้วว่าจุด 3.5 อ่ะถ้าพี่บอกว่าสาย 3 ช่อง 4ปั๊บ เห็นไหมเนี่ยถ้าใครยังมานับ 1 2 3 4 อันเนี้ยคือช้าแล้วนะ เพราะฉะนั้นสิ่งน้องๆที่ต้องรู้คือ ถ้ามันบอกว่า 3 5 7เนี่ยคือต้องจุดได้เลย สาย 6 ช่อง 3ปั๊บ กับสาย 5 ช่อง 5ปั๊บ อันนี้คือเท่าไหร่ครับ G power chord เนี่ยถ้าเราคุยอย่างนี้ได้ อันนี้คือรู้เรื่อง อันนี้คือดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องๆจะต้องรู้คือสร้างภาพพวกนี้ขึ้นมาในหัว หลายคนลืมสังเกตช่อง 12 มีกี่จุด 2 จุด เห็นไหม เพราะฉะนั้นความรู้แรกที่น้องๆจะต้องรู้นะ คือถ้าเราไล่จาก E มาเรื่อยๆนะครับ นี่มาถึงช่อง 12 มันจะเป็นโน้ตตัวเดียวกัน เห็นไหม E มาก็มาจบที่ E ถูกไหมครับถ้าพี่ปุ้ยบอกว่านี่คือ A นี่คืออะไร นี่ A ด้วย ถูกไหม ถ้าอันนี้ D อันนี้ D ด้วย ทีนี้แบบฝึกหัดแรก พี่จะพาทุกคนมาลองแบบฝึกหัดนี้นะครับ คือให้เราไล่สเกล C major ในทุกๆสาย